เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กันในเกม Zone โฟร์ Extreme แล้วก็อยู่กับผมเซอร์ Omi King เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่าให้คุณผู้ชมดูนะครับผมการแข่ง Street versus Star นะครับที่ได้รับชมไปก่อนหน้านี้แล้วผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะได้ดูไปแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอามาลงในช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็จะมาอธิบายกติกาต่างๆ นานา แล้วก็จะมาเคลียร์ประเด็นที่ถกเถียงกันใน live stream แล้วก็ในอ่าพื้นที่ต่างๆ ใน community ของเกม Zone โฟร์ นะครับ ผมตั้งใจจะมาเคลียร์ประเด็นปัญหาต่างๆด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะไม่ได้ตั้งใจจะมาให้ดูอย่างเดียวนะครับ แล้วก็กติกาเนี่ยหลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าในการแข่งเนี่ยใน live stream เนี่ยเขายังอธิบายไม่ละเอียดเท่าไหร่นะทำให้คนดูเนี่ยบางส่วนนะย้ำว่าคนดูบางส่วนเข้าใจผิดไปนะครับ ว่าเอออันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็ ขั้นแรกเลยนะครับอ่ากติกาของการแข่ง Street ปะทะ Star เนี่ยนะครับก็คือผู้เล่นทั้งสองคนก็คือผมกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถเลือกอาชีพได้คนละหนึ่งอาชีพ และในการแข่งครั้งนั้นเนี่ยในการเล่นรอบนั้นๆเนี่ยเราต้องเล่นอาชีพเดียวกัน สมมติว่ารอบแรกเนี่ยผมเลือกอาชีพเทควันโดนะครับอ่าเลือกอาชีพเทควันโดฝ่ายตรงข้ามก็ต้องเล่นเทกับผม แล้วก็ถ้าเป็นรอบที่สองฝ่ายตรงข้ามเลือกฮับกิโดมา ผมก็ต้องเล่นฮับกิโดกับเขานะครับ แล้วถ้าหากว่าในสองเกมเนี้ยนะครับอ่ายังไม่สามารถรู้ผลได้ว่าใครชนะก็คือสลับกันแพ้สลับกันชนะคนละหนึ่งตาอ่ามันก็จะมีเกมที่สามที่สามารถเล่นอ่าได้ทุกอาชีพแบบอิสระนะครับ ก็คือเลือกอาชีพที่ตัวเองมั่นใจที่สุดแล้วเอาไปเล่นด้วยกันนะครับอ่าก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพเดียวกันแล้ว แต่ว่าเป็นอาชีพไหนก็ได้ สามารถเอามาสู้กันได้นะครับ อันนี้คือกติกาการเลือกอาชีพ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลายๆคนเนี่ยงงนะครับ เพราะว่าในการแข่งเนี่ยมีการกด W มีการกดเกิดไวนะครับอ่าแล้วก็มีอะไรที่แบบเราไม่ค่อยได้เห็นกันในการเล่นนะครับ ก็ต้องบอกว่า อันนี้เนี่ยทีมงานเขาเป็นคนบอกเองว่าเขาไฟเขียวนะเขาบอกว่าสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับผมอ่าอะไรต่างๆนานา item ทุกอย่างที่ทีมงาน add เข้ามาให้ในตัวละครกลางเนี่ยเราสามารถใช้ได้ ซึ่งก็คือเกิดไวอะไรที่มีในตัวเนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับอ่าผมก็รับมาแล้วก็ใช้เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ใช้บ่อยเท่าไหร่นักนะครับ ในการแข่งก็จะเห็นว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า ผมไม่ชินกับการกดเกิดไวนะ <laughs> ปกติผมเล่นแบบเออก็รอเกิดรอเกิดอะไรเงี้ยเออก็อาจจะกดบ้างแต่ก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะอืมก็นั่นแหละตามนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนสงสัยเนี่ยว่าการ W มันผิดไหมในการแข่งอะไรเงี้ย ซึ่งต้องบอกว่าการกด W ในการเล่น หนึ่งหนึ่ง เนี่ยโหมด หนึ่งหนึ่ง นะย้ำว่าโหมด หนึ่งหนึ่ง นะ มันไม่ได้ผิดครับ แต่ว่าผู้เล่นเนี่ยตั้งกรอบเองแล้วก็ตั้งสปิริตเข้ามาเองว่าเราจะเล่นกันแบบแฟร์ๆโดยใช้ skill play ล้วนๆ เราจะไม่มีการกด W ใดๆทั้งสิ้นนะครับอืมก็คือจะไม่กดเลย ถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นปกตินะเล่นแบบแฟร์ๆแบบเออเกมต่อสู้ fighting เลยคือใช้ skill play เต็มร้อยแต่ว่าในการแข่งจริงเนี่ยเขาไม่ได้มีกฎห้ามนะครับสปิริตอะไรก็ไม่สามารถไปหยุดได้นะครับถ้าหากว่าเขาตั้งใจจะกดก็คือกดมันไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพราะงั้นก็หลายๆคนน่าจะเคลียร์นะครับตรงนี้คือสามารถกดได้แต่มันอาจจะดูไม่น่าดูเท่าไหร่นะเพราะว่าการกด W เนี่ยมันคือการทำให้ตัวเราติด Protect แล้วก็ทำ damage เป็น อ่า combo ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งคำว่าติด protect ก็คืออ่าเวลาในระหว่างที่เรากำลังอยู่ในแอนิเมชันของการ W เนี่ยจะไม่มีอะไรเข้ามาโจมตีเราได้นะครับอืมฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถทำอะไรเราได้แล้วเราจะสามารถสร้าง damage ให้ฝ่ายตรงข้ามได้ ถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามไม่กด skill special ใส่เราสวนมานะครับ ถึงกดสวนมาก็จะไม่เกิด damage เหมือนกัน เขาก็เลยห้ามนะครับ เพราะว่าตัวมันติด protect นั่นเองนะครับอ่ะโอเค ก็สิ่งที่ผมอยากจะอธิบายนะครับ มีเท่านี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือรอบแรกเนี่ยที่เล่นเท versus กับเทเนี่ยผมจะไม่ขอเอามาลงในคลิปนี้เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเขาเล่นเทไม่เป็นนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าอ่า Special Boy เนี่ยเขาถนัดฮับกิโดแค่อาชีพเดียวนะครับเขาเล่นอาชีพเทไม่เป็นนะครับ เพราะงั้นผมจะไม่เอาเขามาแกงในคลิปซ้ำแล้วกัน เพราะว่าในการเล่นใน live stream ที่แข่งกันเนี่ยเขาเล่นเทไม่อ่าเรียกว่าไงเขาแทบจะไม่เคยจับเลยนะครับ จะถามว่าผมเอาเปรียบเขาไหมก็ ก็อาจจะใช่นะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจจะเอาอาชีพแบบนี้แหละกะจะเล่นฮับ กับเขาไปเลยแบบแฟร์ๆนะ แต่ว่าด้วยความที่คนดูเนี่ย request มาว่าเออแบบอยากเห็น Omi King เล่นอาชีพเทควันโด เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานแล้วต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้เล่นเทนานแล้วเหมือนกันนะครับ ไม่ได้จับเลย เพราะว่าเล่นแต่อ่าฮับกิโดนะครับผมกับมวยไทย ต้องบอกว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นโซนโฟนแหละ ไม่ได้เล่นซักอาชีพเลยนะครับ เพราะไปติดอีกเกมหนึ่งอยู่ แล้วก็บางทีมีงานมาก็เป็นอาชีพจูโดบ้างแหละอะไรบ้างแหละ โดยจูโดเนี่ยเยอะที่สุดเลย เท่าที่ผมเคยรับงานมานะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นอาชีพหลักๆ ที่ตัวเองเล่นประจำแล้วนะครับอืมก็จะมีมวยไทยนะที่ผมลงคลิปไป แต่ถึงแม้ว่าจะลงคลิปไปเนี่ยก็ไม่ได้เล่นบ่อยเพราะว่าเล่นแค่เป็นคอนเทนต์เฉยๆ นะครับอ่ะโอเคเราพูดมามากความแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงไปดูอ่าคลิปการเล่น หนึ่งหนึ่ง Street versus Star เลยแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่ารอบแรกเนี่ยผมจะไม่เอาลงนะ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเขาเล่นเทไม่เป็นนะครับ ผมไม่อยากจะเอามาลงแล้วมันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ด้วยนะครับอืมก็เลยอ่ะตามนั้นไปนะครับ ก็ไปดูรอบสองเลยก็รอบแรกผมก็ชนะไปตาม step นะ เพราะว่าผมก็มีประสบการณ์เทมากกว่าเขานะ เขาแทบจะไม่เคยจับเทเลย ไม่เคยเล่นเลยนะครับ เรียกว่าเล่นไม่เป็นเลยนะครับ ก็นั่นไม่อยากจะให้เขาแบบโดนรังแกในคลิปนี้อีกนะ <laughs> เออ ก็นั่นแหละ อืม ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบเดือดๆแล้วกันก็คือรอบสองที่เขาได้เล่นอาชีพที่เขาถนัดนะครับกิโดแล้วก็รอบสุดท้ายนะก็คืออ่า มวยไทย versus กับฮากิโดนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาลงสองรอบสุดท้ายแล้วกัน รอบแรกผมชนะไปแล้วก็คือเท่ากับว่าถ้าผมชนะรอบใดรอบหนึ่งนะครับไม่ว่าจะรอบสองรอบสามเนี่ยก็คือผมก็จะชนะในในรายการนี้เลยนะครับอ่ะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรารับชมกันเลยครับ
Ready! Fight!
Game over. Lose. Fight!
Good.
เค โอ Great! Excellent! Excellent! Double K O!
Game over. Win.
โอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งรายการ Street ปะทะ Star นะครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นการแข่งที่ค่อนข้างที่จะอ่าจริงจัง gaming พอสมควรเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีการ ดับเบิล มีการกดเกิดไวนะครับมันก็เป็นการเล่นแบบเต็มที่ของเขาแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็เต็มที่ของผมเหมือนกันนะอ่ะโอเคแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องมาเคลียร์ในคลิปนี้คือก็เป็นประเด็นที่ไปเปิดโต๊ะรับแทงกันแบบลับๆนะครับคือมีคนเปิดโต๊ะรับแทงในรายการนี้ก็คืออ่ามีคนลง Omi King เท่านู้นเท่านี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับมันก็เลยเกิดการพนันขึ้นแล้วทีนี้พอมันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้อ่ารอบที่สองที่ผมเล่นแพ้ไปเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยต้องบอกว่าบางคนเนี่ยเขาเลือกแทงเฉพาะรอบนะครับคือรอบที่เล่นฮับกันอะไรเงี้ยนะครับก็คือเขามั่นใจว่า Special Boy เนี่ยเล่นฮับเก่งเขาก็เลยแทง Special Boy แล้วอีกคนหนึ่งก็มั่นใจว่า Omi King ต้องชนะก็แทง Omi King อะไรเงี้ยแล้วที่มันเป็นประเด็นก็คืออ่ามีคนสงสัยนะครับหลายคนเลยเยอะมากๆว่า Omi King เนี่ยล้มมวยหรือเปล่าในรอบที่สองล้มมวยเพื่ออะไรล้มมวยเพื่อจะให้มีเกมสามจะได้โชว์มวยไทยนั่นเองนะครับซึ่งผมจะไม่ขอบอกในคลิปนี้นะเพราะว่ามันหลายๆคนก็เออเสียเงินไปแล้วอะไรไปแล้วคือผมก็ไม่ได้อยากจะไปขุดคุยอะไรขึ้นมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปัญหาอีกนะเอาเป็นว่าให้คุณผู้ชมดูแล้วตัดสินเองแล้วกันนะครับว่าผมล้มมวยหรือเปล่านะครับดูจากการเล่นที่เคยเห็นผมเล่นนะครับแล้วก็ดูจากหลายๆอย่างในในไลฟ์ครั้งนั้นว่าผมล้มไหมนะครับเอาเป็นว่าผมจะไม่ขอพูดให้มันเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วกันเพราะผมไม่อยากมีปัญหาอะไรนะครับหลักๆเลยเนี่ยคนดู request มาว่าอยากจะเห็นผมเล่นฮับเล่นมวยเล่นเทนะครับเล่นสายหลักๆที่เขาชอบนะครับซึ่งผมก็พยายามที่จะทำตามให้ได้ทุกข้อนะครับอืมผมก็แบบเล่นจริงจังนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็พยายามทำให้ไม่ได้ทุกข้อเพราะว่าการแข่งครั้งนี้มันเป็นการแข่งแบบว่าไม่ได้เป็นการแข่ง e-sport แต่มันเป็นการเล่นโชว์ก่อนเริ่มแข่งเริ่มแข่ง สี่สี่ อ่า First Blood นะครับผมก็เลยแบบเออกะจะเล่นเอาคอนเทนต์ด้วยอะไรต่างๆนานาด้วยผมก็ไม่คิดว่าจะไปเปิดโต๊ะรับแทงกันแล้วมีเงื่อนไขที่ว่าแทงเฉพาะรอบนู้นรอบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็มีคนที่ได้เงินแล้วก็มีคนที่เสียเงินเพราะผมไปประมาณนึงเยอะเหมือนกันนะครับอืมแต่คนที่ได้น่าจะเยอะกว่าเพราะว่าเขาแทงแบบเออผลรวมคือ Omi King ชนะอะไรเงี้ยแล้วมีคนที่แบบแทงผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับจากที่ผมได้ยินมาแล้วก็เห็นเห็นมานะเอาเป็นว่าเคลียร์นะครับประเด็นนี้คือผมจะไม่ขอบอกออกสื่อนะว่าผมล้มมวยหรือเปล่าเพราะว่ามันผมไม่อยากมีปัญหานะครับไม่อยากพูดอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับแต่ผมจะขอบอกเลยนะครับผมว่า Special Boy เนี่ยเขาเป็น อ่าคู่ต่อสู้ที่ค่อนข้างเก่งมากๆสำหรับผมนะครับ เราเล่นกันมาเป็นหมื่นเป็นแสนแมตช์นะครับอ่าเล่นกันมาหลายปีมากๆนะครับ โดยอาชีพฮับกิโดเนี่ยคือผลมันก็ไม่ตายตัวนะครับห้าสิบทับห้าสิบนะครับผมก็คือ ห้าสิบถึงห้าสิบ นั่นแหละ โอกาสแพ้ชนะมันมีอยู่แล้วนะครับอืมแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นมวยไทยเมื่อไหร่เนี่ยเขาบอกว่าเขาแพ้ทางนะครับอ่าซึ่งตรงเนี้ยประเด็นตรงเนี้ยคือต้องบอกว่าฮับกับมวยเนี่ยมันแพ้ทางกันจริงไหมอันนี้ผมขอตอบเลยว่า ไม่ได้แพ้ทางเต็มประตูนะครับ แต่ว่า Special Boy เนี่ยเขาไม่เคยเล่นมวย ไม่เคยเล่นมวยเองเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอมวยไทยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเขาเล่นแต่ห้องทีมแล้วในห้องทีมเนี่ยมันไม่มีมวยไทย มันก็เลยอาจจะทำให้เขาแพ้ทางสายนี้นะครับ มันเลยทำให้แบบมาตัดกับผมก็คือผมเล่นมวยช่ำเป็นคนที่เล่นมวยเป็นสายหลัก แล้ว Special Boy แพ้ทางมวยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าตรงเนี้ยเขาโดนแบบเออโดนแก้ทางหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งผมนะครับขอยืนยันเลยว่าฮับเนี่ยสามารถสู้กับมวยได้ครับ มันไม่ได้แพ้ทางกันขนาดนั้นนะครับอืมเดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอ spoil ไว้เลยว่าจะมีอีกหนึ่งคลิปที่ผมเนี่ยเล่นฮับนะครับ แล้วก็เจอกับมวยฝีมือระดับต้นๆของเซิร์ฟนะครับ สามารถทำ combo วน infinity ได้ สามารถเล่นเชิง step ดีๆได้ทำอะไรเป็นทุกอย่างนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นมวยที่ค่อนข้างเก่ง แต่ว่าเขาเนี่ยขอผมไว้เรื่องหนึ่งก็คือขอแบบไม่เปิดเผยตัวตนในการเล่นออกสื่อครั้งนี้ได้ไหม เพราะไม่อยากมีปัญหาไม่อยากแบบว่าให้ใครรู้ว่าเขาคือคนที่เล่นในคลิปนี้อะไรเงี้ย แต่เรื่องฝีมือเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่เก่งมาก ถ้าเกิดว่าเจอในห้องแดงพลาดทีเดียวตายแน่นอนนะครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่าการเล่นคลิปหน้าที่ผมจะลงเนี่ยนะครับ Omi King vs กับมวยวนเนี่ยที่คัดเอาฝีมือระดับต้นๆมาเนี่ยเป็นการเล่นที่ค่อนข้างสู้กันแบบดุเดือดมากๆนะครับดุเดือดกว่าการแข่งรอบนี้ด้วยซ้ำนะครับผมจะทำให้คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าการเล่นฮับจริงๆ แล้วเจอมวยจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับการเล่นฮับแล้วพยายามรับมือกับมวยไทยให้ได้มันเป็นยังไงนะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพรวมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสองสายนี้เนี่ยมันแพ้ทางกันไหมนะครับหรือว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่คนเล่น ผมไม่อยากให้คุณผู้ชมมีปมนะครับว่ามวยไทยมันเป็นสายที่เก่งที่สุดในการเล่นหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเกิดมามีพรสวรรค์แตกต่างกันนะครับหลายๆคนมีสิ่งที่แพ้ทางมีสิ่งที่ถนัดนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถตัดสินได้เลยว่าใครคือคนที่เก่งที่สุด แล้วก็สายไหนคือสายที่เก่งที่สุดนะครับมันอยู่ที่การเล่นการพลิกแพลงนะครับจังหวะรูปเกม position ต่างๆ มีผลหมดนะครับแค่การเดินการทิ้งระยะอะไรต่างๆนานาเนี่ยทำให้มีผลต่อการเล่นเยอะมากนะครับแค่การแบบใช้สายตามองแล้วกะระยะเนี่ยอ่าการแม่นระยะเนี่ยก็มีผลต่อการเล่นเหมือนกันนะครับเพราะงั้นอ่ามันไม่มีทางเลยที่อาจจะมีคนที่เก่งที่สุดหรือว่าจะมีสายที่เก่งที่สุดอ่าเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้คุณผู้ชมเห็นในคลิปหน้านะครับว่าฮับกิโดเนี่ยสามารถรับมือมวยไทยได้ยังไงบ้างแล้วต้องเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับต้องสวนจังหวะไหนต้องหลบยังไงต้องใช้ skill เล่นกับมวยแบบไหนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะได้เห็นในคลิปหน้านะครับผมบอกเลย spoil เลยว่าเป็นการเล่นที่ดุเดือดมากๆเดี๋ยวจะลงเร็วๆนี้แหละนะครับรอติดตามได้เลยนะครับอ่ะโอเคเคลียร์นะครับฮับกับมวยไม่ได้แพ้ทางกันนะครับอาจจะแพ้ทางแต่ว่าไม่ได้แพ้เต็มประตูนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่ที่คนเล่นด้วยนะครับถ้าเกิดว่า status เต็มสิบเท่ากันทั้งสองสายเนี่ยสู้กันยังไงก็เดือดแน่นอนนะครับอยู่ที่จังหวะและ position ล้วนๆนะครับโอเคนะครับผมก็คลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วก็เคลียร์ประเด็นหลายเรื่องมากขึ้น นะครับโดยกติกาของการเล่นครั้งนี้ผมก็มองว่าผมก็ค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าผมเป็นคนที่ถนัดหลายๆด้านนะครับแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาถนัดแค่อาชีพฮับกิโดมันเลยทำให้ผมค่อนข้างจะเป็นมะเร็งในการอ่าแข่งในรูปแบบนี้มากๆนะครับจริงๆก็อยากจะให้แบนผมออกไปเลยเพราะว่ามันโกงอ่ะคือมันไม่มีใครที่สามารถเล่นได้ทุกสายนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เล่นได้ทุกสายแบบดีทุกสายแต่ว่าผมก็สามารถเลือกเอาสายที่เขาไม่ถนัดมาเล่นได้นะครับอืมอย่างเช่นเขาไม่ถนัดเทอย่างเงี้ยผมก็เอาเทมาเล่นกลายเป็นว่า Omi King แม่งแบบเอาเปรียบคนอื่นอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้อยากเอาเปรียบคนอื่นหรอกครับแต่ว่ามันเป็นคำ request ของคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะให้ผมเล่นสายหลักๆนะครับฮับมวยเทอะไรอย่างเงี้ยก็นะทำตามการ request แล้วนะครับอย่างนั้นขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ตามรับชมแล้วก็เชียร์ผมมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอบอกไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่างนั้นขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้แล้วก็รับฟังผมอธิบายมาจนจบนะครับยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอ spoil ไว้เลยว่าเดือดแน่นอนเดือดกว่าการแข่งรอบนี้อย่างแน่นอนนะครับใส่กันแบบสู้กันใส่กันแบบเต็มที่นะครับไม่มีการรอไม่มีการกด ดับเบิลยู อะไรทั้งนั้นเล่นกันด้วยสปิริตล้วนๆนะครับรอรับชมได้เลยว่าจะเป็นการเล่นที่ดูเดือดขนาดไหนนะครับอืมยังไงก็ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆลาทุกคนนะครับไปละ
Double K O! K O! Double K O!